โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนินจานะครับ วันนี้เรามาเล่น RV นะครับ วันนี้ผมมาเล่น Wukong นะครับ ก็คือดูดิผมเจอเนี่ยอะไรวะ PJY Gamer ไม่มาแย่งผมฟาร์มเลยคอยดูเฮียมันเล่นโง่ๆคอยดูตามทรงเด้อ วันนี้เราก็จะมาเล่น RV นะครับ เดี๋ยวผม อะไรวะผมโอเคครับ ดู โอ้โห เฮียใช้ชื่อเขาแล้วยังจะมาอย่างนี้อีกเนาะโอ้โห ให้คำเดียวนะครับ ดีนะที่มันไม่แย่งกูฟาร์มนะสัตว์ถ้าแย่งกูฟาร์มนะกูด่ายับหรอกกูบอกให้ พวกแค่นี้สัตว์ วันนี้ผมจะมาเล่น RV นะครับบอกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่น Wukong นะครับ ก็คือแบบ Wukong แบบฉบับโหด <laughs> ฉบับโหดอะคือโหดมาก เดี๋ยวผมจะออกตามเซตที่ขึ้น ทางขวานะครับ เซตนี้เป็นเซตของกายหงิดนะครับ เล่นประมาณ กี่ซีซั่นแล้วไม่รู้นั่นแหละตามนั้นผมก็เล่นตามเขาครับไม่มีปัญญาคิดเองครับ โง่ ใช่ ตอนนี้เพื่อนบวกแล้วมึงรีบบวกไปไหนวะน้องโอ้โห เดี๋ยวก็ตายมันก็โดน first blood อีกโง่หลายกูด่าไอ้ด้วย ดูมันเล่นกันดิโอ้โหโง่แท้เหลาอ่ะ โอเค โอ้แล้วทีมเราไม่มี mage เหรอโอ้โหโง่หลาย โอ้ ทีมไม่มี mage กูขำว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วใครเล่น mid lane น้อง กูขำว่ะ โอ้คือตอนนี้ทีมเราไม่มี mage นะครับ ตอนนี้ <laughs> ซุปแม่งไปเป็นในนี่ mage แทนยืน mid lane แทนนะครับ เดี๋ยวผมจะล่อแม่งที่เนี่ย เหมือนเฟี้ยวเนาะ กูวินก่อนเลยเด้อราชาบู เฮียอะไรด้วง เฟี้ยววะล่ะ เฮ้ยผมโดนหนักมาก ไอ้เฮียแม่งเล่นโง่กันว่ะอันนี้อะไรเนี่ยทูมูเพชรพ่อมึงอะนะ แจ้งเตือนจังเลย คือตาเนี้ย คือผมโดนหนึ่งเว้ย คน ไอ้เอาไอ้นี่เสนอเหงือกเนาะเสนอเหงือกจะเอา มังกรแหละผมต้องรีบไปแล้วนะครับทุกคน โอ้เร็วสิวะลิง ตามหลักสูตรครับในเมื่อยังไม่เอาอะไรผมว่าเอามาฟาร์มต่อ เราใส่ฟาร์มไงต้องฟาร์มให้สุด ครับ เพื่อนจะบวกอะโอ้โง่หลายกูบอกแล้ว นี่ไอ้นี่ตายเชื่อผมเชื่อผม โดนผมนี่แหละ อะไรอ่ะโหอย่างลาดอ่ะโหยังลาดอ่ะไอเวนโคตรลาดอ่ะ โอ้ ลาดโพดว่ะ มึงไปเอาป้อมดิน้องยืนเฮียอะไรล่ะยอมังกร โอ้ ปวดหัวว่ะ เอาแล้วมังกรเป็นไหนของมึงกูอยู่ตรงนี้โอ้โง่หลายว่ะ โง่กับมึงเนาะไอ้เห็นไหมไอ้นี่แม่งเสือกเนาะ นี่ไงคุยอะไรไอ้สัตว์จะเอากูไม่ล่ะด้วงไอ้สัตว์เอากูไม่ล่ะไอ้นี่เสือกไอ้นี่เสือกนะทุกคนดูไอ้สัตว์เอาดิเอาแต่กูไหมล่ะ กูตายเหี้ยโง่โง่หลายว่ะ โอเคเราตาย รอครับ หัดรอซะบ้างคนดูเนาะ หัดรอซะบ้างเนาะ ไป โอเคครับ เราจะออกของนะครับ ไอ้นี่แม่งโอ้ โง่ยังแจกอะเล่นยังแจกอะ ดูครับป้อมบนแตกเชื่อผมดูเอลสุ โดนยังโง่เดินยังโง่อะดูดิโอ้ โอเคผมจะไปช่วยครับ อย่าส่งนะเพื่อนไม่น่าโง่ช่วยตัวเองไม่ได้เหี้ย ก็คือ ผมจะเล่นแบบหยาบหน่อยนะครับขออภัย ใครไม่ดูไม่ต้องดูไอสัตว์ เราต้องฟาร์มก่อนนะครับเพื่อจะเอาตังค์ ไม่ฟาร์มมึงก็ไม่มีตังค์หรอกมึงก็ไม่เกิดหรอก คนดูน่าจะเล่นเป็นนะ ไม่น่าจะโง่ ไปครับ ไป ยึดแม่ โอ้ยอย่าไปด่ายึดแม่ครับไม่ดี โอ้เพื่อนมาสิวะโอ้กูชอบว่ะกูชอบหลายเนาะ ไอ้เหี้ยไปป่าโอ้โหชอบหลายเนาะทุกคนก็คือดูไว้แล้วกันนะครับก็คือทีมแม่งแบบแดกอะ แดกอะดูดิแม่งกูบอกให้มาช่วย โอ้โห โง่ล่ะป้อมก็ไม่ดู เลย โอ้ แต่อันนี้ผมแบบเล่นแบบโง่ได้นะครับเพราะว่าทีมมันโง่จริงครับ เหี้ยสัตว์คิริโตะพ่อมึงนะ โอ้หนียังหมาไอ้ควายกระจอกกูบอกให้ไอ้เหี้ยเจอกูนี้ยังหมาทุกคนดูไว้ใครโนหนึ่ง <coughs> ดูไว้ใครโนหนึ่งไอ้สัส โอ้ยแม่งแบบเดินเดินมั่วตัวมึงเล่นเป็นปะวะ ต้องให้กูสอนไหมไอ้เหี้ย เออ ดีเว้ย ทีมเรา นี่ครับ เป็นไง PJY Gamer โนหนึ่งไอ้ซัดกูบล็อกให้ โนหนึ่งจริงๆ เนี่ยผมได้คลิกเบ็ดแล้วไอ้เหี้ย ดูดูดูไอ้เหี้ย PJY AFK นี่เป็นไงล่ะไอ้สัตว์กูบอกให้คุยอะ <coughs> มาดิไอ้สัตว์ กูหนี กูหนี กูบอกให้ เอายอมแพ้เฉยเลยเอาคู่ดูทีมไอ้สัตว์ อะไรอะกูยังไม่ได้กดเลย เอา โอ้โหน้อง โอ้สงสัยคลิปนี้จบไวนะครับทุกคน ก็ดูดิ ดูไว้แล้วกัน โอ้ปวดหัวว่า พี่ปวดหัวกับน้องเนาะ โอ้ทำไมน้องโง่หลายแล้วเห็นอันนี้ อะไรวะกูยังไม่ได้กดยอมแพ้ได้เลย โอ้ทุกคนผมขอจบคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผม ยังไม่ได้โชว์ skill สตีนเลย โอ้ <laughs> ไปครับทุกคน บ๊ายบาย บอกไว้ก่อนอันนี้หมดอาหารนะไม่ต้องจริงจังนะมาก ดูดิ IPGY Gamer ดูครับทุกคน ดูไว้แค่นี้ บ๊ายบาย see you.